สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่ผมเองนะครับ Caster of Thailand นะครับอ่านะครับวันนี้นะครับแล้วก็มาอยู่กันในเกม Line Ranger นะครับอ่านะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่น stage พิเศษนะครับเป็น อี พี ที่ห้าแล้ว นี่นะครับตัวผมก็เปลี่ยนแปลงเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ นี่นะครับผมก็ได้ลูกะกับ มิกุนะครับอัลต้ามิกุนะครับนี่ ผมก็ดีใจมากเลยนะครับสองตัวนี้นะครับ ยังอัพไม่เต็มนะครับนี่นะมิกุอัลต้านะฮะ นี่ แล้วก็ ทีมก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ อ่าแล้วเขาก็ได้ พัฒนาเวอร์ชันหรือเปล่าน่าจะใช่นะครับนี่นะเห็นไหมภาพ จะสวยภาพสวยเลยนะข้างหลังภาพเปลี่ยนไปนะครับ อ่าตอนนี้ผมก็มีรูบี้นะครับ แต่ยังไม่สุ่มนะครับเดี๋ยวรออีเวนต์ใหม่นะครับวันพรุ่งนี้นะครับ อ่านะครับ น่าจะเป็น อีกสองวันมั้งครับใช่ครับ ตอนนี้เราไป stage พิเศษกันเลยนะครับ ไป รอสักครู่นะครับ สำหรับอีเวนต์นี้นะมิกุอะไรเนี่ยครับคุ้มมากเลยนะครับ ถือว่าคุ้มสุดๆนะครับ ไปครับตอนนี้เราเข้ามาที่ stage พิเศษ เป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เอาอะไรดี เราจะมาเล่น นี่เลยนะครับลูกบาศก์เวทมนต์นะครับอืม แล้วก็จะมาเล่นด่านที่สี่กันนะครับโดยใช้เพื่อนนะครับ ถ้าไม่ใช้เพื่อนก็ไม่ชนะ ฮ่าใช่ปะล่ะถ้าไม่ชนะก็ไม่ชนะเฮ้ยไม่ใช่ดิถ้าไม่ใช้เพื่อนก็ไม่ชนะ ก็ใช่แล้วนะครับเราก็ด่านที่สี่เราควรจะใช้ใครดี เอาเป็น อืมเอาเป็นนี่แล้วกันนะพัดนะครับ ผมก็มีเพื่อนเยอะเหมือนกันนะครับ อืมก็เพิ่มมานะครับ ตอนนี้เราจะไปแข่งขันกันเลยนะเฮ้ยใช่เลย ไปสู้นะครับ อันนี้ก็เป็น อี พี ที่ห้าแล้วนะ กับ Line Ranger Stage พิเศษนะครับไปนะเราส่งตัวนี้ไปก่อนแล้วก็ส่งตัวนี้นะครับ แล้วก็ส่งเพื่อนนะครับ ครับ แล้วก็ auto เลยนะครับ ไปครับ auto ครับ ปล่อยไปตามสถานการณ์นะครับแล้วก็เราก็ใช้ไซโคเลยนะครับพายุนะครับ ไปครับแล้วก็น้ำแข็งเลยนะครับ ถ้าแหลกก็ต้องขออภัยด้วยเลยนะครับ พอดี แม่งเครื่องแหลกนะครับ โหยแม่งอืดชิบหายเลยนะครับ ไปครับ นี่นะเห็นตัว skin นี้ไหมครับ นี่ครับบิกุอัลต้านะครับกับลูกะนะครับนี่ลูกะอยู่ข้างหลังนะครับมองมองไม่เห็นนี่ไงมาแล้วนี่ โหดพอสมควรเลยนะครับ ตีแรงด้วย ตอนนี้เราก็ใกล้ชนะแล้วนะ ฮ่าฝ่ายแกได้แพ้ลงไปแล้วกับสโนมิโกะเอ้ยไม่ใช่ดิมิโกะอัลต้า พวกเราล่มสลาย โอ้ล่มสลายไปแล้วนะครับกับฝ่ายตรงข้าม ตอนนี้ไป โอเคนะครับ ได้เลยเนี่ย flower run นะครับ แปลว่าดอกดอกไม้สีชมพู ไปกันเลยครับกับอีกทีหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าจะชนะไหม เอออีกครั้งหนึ่งเอาเป็นโทมี่โทมี่หนึ่งศูนย์สองเก้าหนึ่งแล้วกันนะครับ ไปครับลุยเลยครับ ตอนนี้เราไปแข่งขันแล้ว รอสักครู่นะครับอาจจะนานหน่อยนะครับ โอ้ยมาสักทีดิ หมุนนานกันไปละ ไปครับ มาครับตอนนี้ นี่นะครับเราได้อือหือ จัดหนักนะครับกับมิก นี่นะอะไรนะลูกะเรานะครับอันนี้เป็นลูกะของเพื่อนนะครับไม่ใช่ของเรา แม่งแช่แข็งแม่งเลยนะครับ ยึดยึดยากก็เลยแช่แข็งเลยนะครับ ตอนนี้นะครับฝ่ายนี้เออฝ่ายอะไรเนาะไม่รู้ ฝ่ายดีนะครับก็ชนะไปเรียบร้อย เออชนะไปเรียบร้อยกำลังยึดฐานนะครับ เป้าสุดท้ายนะครับไม่รู้ว่าจะยึดได้ป่ะ ได้นะครับตอนนี้ โอ้โห แหลกแบบสุดยอดเลยนะครับ ไม่รู้ว่าแหลกอะไรนักหนา ไปครับไปทีม บี เลยนะครับ โอ้ยอย่าอย่าแหลกได้ไหมเนี่ย เฮ้ย เป็นไรฟ้า อืมหลุดนะครับ ตอนนี้ Line Ranger เราหลุด โอ้ย หลุดอีกแล้ว เครียดนะครับเครียดเครียด โอ้ย นี่นะครับเรามาดูกันแล้วนะครับ Line Ranger นะครับนี่เขาก็เปลี่ยนรูปเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่านะครับเมื่อกี้หลุดนะครับ ช่างมันครับ ไม่รู้นะครับเมื่อกี้เล่นเล่นดีๆนะครับแล้วก็มันก็หลุดนะครับเป็นบ่อยมากเลยนะครับ พอดีเครื่องก็แหลกนะครับอืมก็เลยหลุด ยังแม่งอัพช้าอีกครับอือหือ ผมว่าชาตินี้ก็ไม่เสร็จนะครับ ช่วยกรุณารอหน่อยนะครับ นานหน่อย โอ้ยนานเกินไปแล้ว เร็วเร็วเร็ว ต้องขออภัยด้วยนะ หลุดแบบโคตรโคตรอลามจาเลยนะครับ อยากจะอื้อหือ ไปครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาเป็นตาสุดท้ายแล้วกันนะครับ พอดีหลุดนะ แม่งเสียเวลานะครับ ไปครับ เข้า stage พิเศษเลยนะครับ เอาเป็นด่านสุดท้ายแล้วกันนะครับ ด่านต่อไป แม่งเครียดนะครับ ไม่รู้ทำไมแม่งหลุดวะ ผมแม่งก็งงนะครับ แม่งอยู่เฉยก็หลุดนะครับ ช่างมันครับ ปล่อยมันไป ไปครับ ด่านที่ด่านสุดท้ายนะครับ ลูกบาศก์เวทมนต์ด่านที่หกนะครับ เราจะมาเล่นครั้งสุดท้ายนะครับ คือครั้งนี้นะครับ เอาเป็น ใครดีนอ ใครดีนอ What เจ้าใครดี อืม เอาเป็นนี่แล้วกันนะครับ เค อาร์ ที นะครับ ผมใช้มานะครับ มีโคนัน มีอะไรเต็มเลยนะฮะ แล้วก็โหดด้วย แต่ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่า ไปครับ ไปตอนนี้ อือหือ อย่างโหดนะครับ นี่ครับ ยึดแม่งอย่างโหดเลยนะครับ ตอนนี้ โอ้โห แม่งยึดแป๊บเดียวก็จบแล้วนะครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่ อันตัวนี้นะครับ ที่ผมอยากได้นะครับ อัน อันฟองเกตอะไรไม่รู้นะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะอัพ เดี๋ยวผมจะอัพเป็นร่างนี้นะครับ แต่ยังอัพไม่ได้นะครับ ยังเก็บวัตถุดิบไม่ครบ ตอนนี้ฝ่ายที่ชนะก็คือฝ่ายดีนะครับ ฝ่ายแพ้ก็จะ จะแพ้แล้วนะครับ เฮ้ย พวกเราจะแพ้มันแล้วเลย อ่า พวกแกต้องแพ้ฉัน อือด่านนี้อย่างง่ายดาย เพราะดูดิครับ ตัวที่กำลังโผล่มา แล้วก็ลูกะแสนน่ารักของเรา ก็ขว้างหัวใจอย่างเดียวเลยนะครับ ไป ทีบี นี่ ตอนนี้ใกล้จะชนะแล้วนะครับ โอ้ย เมื่อไหร่จะชนะ ตอนนี้ฝ่ายดีชนะเป็นที่เรียบร้อย โอเคครับ ก็โอเคนะครับ ไม่เป็นไร แอบอะตึ๊บสุ่มได้อะไรไม่รู้นะฮะ ช่างมัน โอเคนะครับ เอ้ย เราเราจะกดออกทำไมเนี่ย เข้าใหม่ โอเค สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะ ก็กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ เออ นะครับ ถ้าใครชอบนะ ก็อย่าลืมนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ